ฮั้วลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่ต์จะแตกต่างจากร้านอื่นจะเป็นที่คุณภาพลูกชิ้นปลาครับเราค่อนข้างมั่นใจว่าลูกชิ้นปลาเราเกรด A มีราคาเดียวครับคือ 80 บาท ไม่อั้นจริงๆครับ จะตักกี่รอบก็ได้ครับขอแค่ลูกค้าทานให้หมดครับผม
ต่อวันเนี่ยเราขายวันละกี่ลูกครับ
ขายประมาณวันละ 20,000 ลูกครับ
แล้วช่วงที่พีคๆอะครับ
ช่วงที่พีคๆก็ประมาณ 30,000 กว่าถึง 40,000 ลูกได้
ตัวครับ
สวัสดีครับผมชื่อแบงค์เป็นเจ้าของร้านฮั้วลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่ต์ครับ ก็ขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาทั่วไปเลยครับเป็นแบบเป็นชามปกติอาราคาร์ทเงี้ยครับสูตรไม่ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งลูกชิ้นทั้งแบบพวกซอสเย็นตาโฟหรือว่าต่างๆเป็นของที่บ้านอยู่แล้วครับถ้าเป็นลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่เปิดมาได้ยังไม่เข้า2 เดือนครับ เราเป็นคนชอบทานลูกชิ้นปลาทีเนี้ยเวลาเราจะทานลูกชิ้นปลาเราก็เอาลูกชิ้นจากโรงงานนะครับเป็นถุงๆกลับไปที่บ้านก็เต็มที่ก็ได้แค่ใส่มาม่าหรือว่าลวกจิ้มอย่างเงี้ยครับถ้าเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเราต้องไปกินร้านอื่นซึ่งให้ไม่สะใจเราไม่อิ่มครับ ช่วง 2-3 วันแรกมีแต่เพื่อนครับเรามีแผนอยู่ว่าเราจะทำการโปรโมทยังไงแต่เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับลูกค้าทำให้หมดเลยครับเขามากินแล้วก็รีวิวแล้วก็ปากต่อปากไปเรื่อยๆจนดังจนเกิดกระแสจนเกิดไวรัลไงครับคิวมากสุดไปถึง 600-700 คิวเลยนะตอนนี้เราระบายคนไวมากตอนนี้เราก็ประมาณ5 นาทีแม้แต่ช่วงเที่ยงแค่5 นาทีก็ได้ครับ จะแตกต่างจากร้านอื่นจะเป็นที่คุณภาพลูกชิ้นปลาครับเราค่อนข้างมั่นใจว่าลูกชิ้นปลาเราเกรด A ทำเองทุกอย่างเลยครับทุกอย่างเราทำเองหมดเลยแล้วก็ราคาจากไม่อั้นนี่แหละครับที่เป็นจุดขายของเราเพราะว่าราคา 80 บาทกับคุณภาพลูกชิ้นระดับนี้คือเราแทบไม่ได้อะไรเลยนะครับเหมือนช่วยเหลือให้ทุกคนได้เข้าถึงลูกชิ้นปลาแบบคุณภาพนี้ได้ตามราคาที่ต่ำที่สุดนะครับ ฮั้วลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่ของเรา มีราคาเดียวครับคือ 80 บาท สามารถทานได้ 1 ชั่วโมง 30 นาที จะตักกี่รอบก็ได้ครับขอแค่ลูกค้าทานให้หมดครับผมถ้าลูกค้าทานไม่หมดมันจะมีการปรับลูกละ 5 บาทครับเส้นเหมือนกันเส้นถ้าทานไม่หมดแล้วเหลือเยอะก็ปรับ 10 บาทครับ ฝากร้านฮั้วลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่ต์ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาเซนหลุยจันทร์ 18/7 นะครับ ที่นี่ไม่มีวันหยุดครับ เปิดบริการทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นครับ แล้วก็จะมีสาขาพุทธมณฑลสาย 1 กับสาขาบางบัวทองที่ปิด 2 ทุ่มเหมือนกันครับ แล้วก็อีกหลายๆสาขาเลยนะครับ ที่เรากำลังจะเปิด ก็ฝากติดตามในเพจฮั้วลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่ต์ด้วยครับ